ค่ะ ก็ ออกกำลังกายกันค่ะ มุ่งไปสู้กันไปนะคะ กันดั้มวันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวนะคะ ออกมาวันนี้อากาศฝนก็อากาศดีมากนะคะ เหมือนอยู่ประมาณเชียงใหม่นะคะ หรือว่าดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อยู่ นี่ชอบไปที่ประเทศเวียดนามนะคะ ที่ฮานอยนะคะ ก็จะได้บรรยากาศแบบนี้แต่ว่า มอเตอร์ไซค์เยอะมากอันตรายมากนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยให้ฟังเรื่องของอิสระนะคะ อิสระทางความคิด อิสระเสรีในการออกแบบชีวิต แล้วก็ อิสระทางจิตวิญญาณนะคะ และหลายคนน่ะอาจจะศึกษาธรรมะมาแล้วนะคะจักระหรือว่าธรรมะศาสนาพุทธเนี่ยก็จะเข้าใจในสิ่งที่น้องพูดนะคะ อิสระเนี่ยไม่ว่าจะอิสระเรื่องอะไร หมายความว่ามันไม่มีใครมาชี้มาบอกเราว่าคุณต้องทำโน่นทำนี่ทำนี่ทำนั่น คุณมีความมั่นใจ คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรนะคะ คุณมีคำถาม คุณวางแผนชีวิต คุณจัดการชีวิตเป็นนะคะ คุณรู้ว่าช่วงเวลานี้วันนี้ ช่วงชีวิตนี้ ตอนนี้เดือนนี้ปีนี้การวางแผนระยะสั้นระยะยาว คุณจะ ทำอะไรเพื่ออะไร นะคะ การวางแผนนะคะ การวางแผนกลยุทธ์แล้วก็หางเสือในชีวิตเนี่ย มงคล 38 ประการนะคะ วันนี้วันพระใหญ่น้องก็อยากมาบอกว่าถ้าใครสามารถปฏิบัติได้นะ คุณจะมีความสุข มีความสุขมากจริงๆ เพราะว่ามันสอนให้คุณเป็นคนดีนะคะ นี่ได้ไอดอลจากหนังสือเราอยากจะเป็นคนดีผมจะเป็นคนดีนะคะ ของคุณวิกรมนะคะ เหนื่อย ที่เขาเขียนมาแล้วเขาตั้งใจ แต่ว่าคุณวิกรมเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิต ตรงที่ว่า เขามีธุรกิจมีเงิน แต่ถามว่าคุณวิกรมเนี่ยจะมีความสุขมากกว่าคุณหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ เพราะว่า เงินมันไม่ใช่ คำตอบของทุกอย่างว่าคนที่มีเงินมากกว่าก็จะมี ความสุขมากกว่านี่ก็มา จอดอยู่บริเวณนี้นะคะ เหนื่อย เปลี่ยนมือ นะคะ คนที่มีความสุขคือคนที่มีสามารถ คุณไม่ต้องดูหรอกค่ะว่าเขามีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่มีบ้านยังไง คุณดูหน้าเขาอะค่ะ สายตารอยยิ้ม พลังงานนะคะ บนใบหน้าอันนี้หน้าสดนะคะ น้องไม่ได้แต่งหน้าหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะไม่สวยเลยนะคะ ไม่เหมือนตอนแต่งหน้าทำไมแต่งหน้าดูสวยจังก็หน้าสดค่ะ ไม่ได้ทาอะไรมาเลยตื่นมาก็ใส่ชุดกีฬามาเลย น้องก็จะเป็นสาว healthy นะคะ สายออกกำลังกายนะคะ ต่อจากนี้ก็อยากทำอะไรอยากมีอิสระของตัวเอง แล้วก็ทำให้ชีวิตดีขึ้น ชีวิตที่มีราคาแพงที่สุดที่ไม่ต้องไปจ่ายค่าหมอก็คือค่ายาค่าหมอก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแข็งแรงก็คือการนั่งสมาธิการฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติตัวเป็นคนดีไม่มีการปล่อยวางแล้วก็ไม่ยึดอดีตนะคะ